ต้องขอบคุณ AF นะคะ ที่ทำให้พวกเรามาเจอกันนะคะก็เพลงนี้ร้องทีไรก็รู้สึกดีแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
ทำให้เอมได้เจอใครนะครับ
เนี่ยเปิดร้านกาแฟได้เลยนะเนี่ย
ไปร้านกาแฟที่สอง
ไปขายของกันทำไมนะ
ก็ทำให้เราทุกคนเนี่ย
เดี๋ยวมาไกลเลย
ทำให้เราทุกคนเนี่ยได้เจอกับพี่ๆแฟนคลับทุกคน
ใช่แล้ว
ทำให้ก่อเกิดความรัก ไม่ว่าเราจะรัก
ความรักอะไร
เรารักกัน แล้วคุณก็รักเรา เราก็รักคุณ
แล้วเราก็รักกันเองนะ
ไม่ต้องทำหันมาเป็นมองทางนี้แต่อยากหันไปทางนู้นใช่ไหม ผมรู้
เราสองคน
เอางี้เดี๋ยวผมเปิดวิชาทอล์กโชว์ทอล์กโชว์กี่ชั่วโมงไปแล้ว
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอเค เพลงต่อไปเป็นเพลงผู้ชายจริงๆแล้วผู้หญิงต้องทำไง
จากตัวแทนจากฝ่ายชาย ลง
ลงสิบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอ
เจอกันนะคะ
ครับผม ได้อยู่ ตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นมากเลย เราเนี่ยจะทำโชว์ที่
ครับผม
ไม่ขึ้น
ขอบคุณเอมน้ำลงไปแล้วฮะแป๊บนึงครับแป๊บนึง
รู้เรื่อง
ให้ผมยืนตรงไหน